ตกใจมากเลยเพราะว่าคนคนไข้ทักแชทมาว่าที่ทำรากเทียมไปแล้วรากมันหลุดออกมานะคะหมอก็เลยขอดูรูปนะคะก็คือคนไข้ส่งรูปนี้มาให้นะคะทีนี้พอเห็นรูปนี้อ่าเบาใจแล้วไม่ใช่ตัวรากฟันเทียมนะคะอันนี้จะเป็นตัวครอบที่อยู่บนรากฟันเทียมจะให้ดูตัวอย่างโมเดลนะคะหลังจากที่เราทำฝังรากฟันเทียมไปปุ๊บคุณหมอจะมีตัวครอบตัวนี้มาให้นะคะเพื่อเป็นการปิดฝาตัวรากเทียมตรงนี้ปิดเพื่ออะไรปิดเพื่อว่าไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปด้านในค่ะทีนี้บางทีเนี่ยถ้าคนไข้ทำความสะอาดเหมือนหมุนหรือทาวนอ่ามันจะทำให้ตัวครอบตรงนี้หลวมได้แล้วหลุดออกมาได้ค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะคะกลับเข้ามาให้คุณหมอใส่ให้ใหม่นะคะแล้วก็ต้องมีสติดีๆนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลืนลงท้องได้แต่ถ้ากลืนลงท้องไปก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเพราะว่าวัสดุที่หมอใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่มาตรฐานนะคะเอ่อผ่านสัก สามถึงห้า วันก็จะขับถ่ายออกมาได้เองนะคะจะมีครอบฟันนี้ไปทำไมนะคะเพราะว่าหลังจากที่รากเทียมยึดกับกระดูกแล้วเนี่ยค่ะประมาณสักสามเดือนหมอจะนำครอบตัวนี้ออกนะคะเสร็จแล้วก็จะทำการใส่ตัวหัวสแกนนะคะอันนี้เป็นตัวหัวสแกนเราจะทำการสแกนนะคะเพื่อที่จะทำครอบฟันข้างบนต่อตัวครอบฟันก็คือจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะยึดกับ ครอบนะคะเนี่ยอันนี้คืองานที่ได้มาแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ค่ะไขกลับเข้าไปที่ตัวแกนนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวฝาเดิมอันนี้นะอันนี้คือต้องเอาออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหลุดไปแล้วนะคะแนะนำให้เอา ตัวที่หลุดน่ะกลับมาด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับไปให้ใหม่นะคะไม่ต้องกังวล